ส่วนเรื่องของคุณอังคณาตอนนี้นะโอ้โหถูกขุดโพสต์เก่าๆของคุณนะครับว่าคุณเคยมีความเห็นคุณเคยโพสต์เรื่องอะไรบ้างเอาตั้งแต่ 23 กรกฎาคมก่อนที่จะมีการยิงกัน 1 วันนะเธอโพสต์ประณามการวางระเบิดกับระเบิดในพื้นที่ช่องอานม้าเรียกร้องให้กัมพูชาเคารพหลักมนุษยธรรมและยึดแนวสันติวิธีพอ 24 กรกฎาคมวันที่เขมรยิงระเบิดถล่มใส่โรงพยาบาลบ้านเรือนร้านค้านะครับแต่สิ่งที่อังคณาโพสต์คือความกังวลจากข่าวที่เพจกองทัพบกขอความร่วมมืองดเผยแพร่ข้อมูลการปฏิบัติของทางทหารโดยบอกว่าเป็นการปิดกั้นการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชน ทหารเขาบอกว่าอย่าเปิดเผยข้อมูลของการปฏิบัติการทางทหารเธอบอกว่าไม่ได้ต้องเปิดเผย
เออ
ไปโพสต์เรื่องนี้ฮะ ดูสิฮะไปโพสต์เรื่องนี้ทั้งที่วันแรกที่มันยิงเรา 28 กรกฎาคมเธอโพสต์ขอความร่วมมือทุกฝ่ายเคารพข้อตกลงหยุดยิงต้องอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุและให้ผู้เสียหายเข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการเยียวยาชดใช้เยียวยานะฮะซึ่ง ตลอด 4-5 วันที่ผ่านมาเธอไม่ได้โพสต์อะไรเลย
อืม
ลบกันแล้วก็มีทหารตายไปตายไปเธอมาโพสต์เอาวันที่ 28 ขอให้เคารพการหยุดยิง 31 กรกฎาคมเธอแชร์ข่าวโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เรื่องที่จะงดรับผู้ป่วยกัมพูชาเธอบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องใหญ่สำคัญมากนะเป็นการเลือกปฏิบัติไปงดรับผู้ป่วยชาวกัมพูชาได้ยังไง
อืมอืม
นี่ฮะ1 สิงหาคม เธอแสดงความเห็นถึงโฆษกหญิงของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาและต่อว่าชาวเน็ตไทยทำนองว่าที่โฆษกแถลงข้อมูลไม่ถูกต้องบิดเบือนก็เพราะทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาคือยายมาลีนี่แหละฮะ ยายมาลีที่โพสต์มั่วซั่วเธอบอกว่าเขาทำตามคำสั่ง
อืม อืม
จะไปว่าเขาทำไม
อืม
อังคณาฮะเห็นใจมาลี
อืม <chuckles>
นะฮะ3 สิงหาคมชื่นชมกระทรวงการต่างประเทศของไทยที่ออกแถลงการโต้ข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา ที่กระทรวงการต่างประเทศของเรากล่าวหานะครับตอบโต้คณะกรรมการสิทธิของกัมพูชาเธอชอบนะครับ8 สิงหาคมเธอแสดงความเป็นห่วงเรื่องที่กองทัพตั้งบุ๋มปนัดดาเป็นโฆษกจิตอาสาของศูนย์ เฉพาะกิจนะ ตอบเพื่อเป็นการตอบโต้ข่าวลวงว่าอาจจะทำให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นนะ
อืม
ถ้าไปตั้งคุณบุ๋มอ่ะ
อืม
ดูสิฮะ11 สิงหาคมแชร์บทความจากสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ประจำประเทศไทยที่บอกว่าไทยประกาศปิดปราสาทตาเมือนธมและยึดปราสาทตาควายนั้นเป็นการยั่วยุเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง นี่ฮะ สุนัยกับอังคณาก็พวกเดียวกันฮะยืนอยู่ฝ่ายเดียวกัน
อืม อืม
สุนัยไม่เห็นด้วยที่บอกว่าการที่ไทยปิดปราสาทตาเมือนธมยึดปราสาทตาควายนั้นอันนี้เป็นการยั่วยุเขา นี่ฮะ ซึ่งทางด้านของอังคณารีบแชร์บทความของสุนัยผาสุข13 สิงหาคมโพสต์แสดงความเป็นห่วงจากที่มีข่าวกรรมาธิการเสนอตัดงบประมาณการศึกษาเด็กกัมพูชาบอกว่าละเมิดสิทธิเด็กกัมพูชา
อืม
โอ้โหแต่ละอย่างของผู้หญิงคนนี้นี่แบบ เห็นใจคนกัมพูชาทั้งนั้น
อืมอืม
แม้กระทั่งมาลีนะฮะ เจียโสเสียโจตะอะไรนะมาลีโคศกมาลี
โฆษกมาลีเนี่ย โสเจียตา
เธอก็ยังเห็นใจ
ใช่
เธอก็ยังเห็นใจทั้งที่มันแบบแถลง
ใช่
fake news fake news เธอบอกเขาทำตามคำสั่ง
โอ้
สุดๆจริงๆฮะ
เออ
คุณอังคณาฮะ นี่โพสต์นี่เขาไปขุดโพสต์แต่ละโพสต์ของเธอเนี่ยนะ
ใช่
น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะ
อืม
ที่โพสต์เข้าข้างไทยอ่ะ
ใช่
และแทบจะไม่มีเลยนะ ที่แบบเสียใจสดุดีทหารที่พีชีพ
อืม
แทบจะไม่เห็นเลยนะ
อืม นี่เห็นไหมฮะ คุณอังคณาเนี่ยในฐานะที่แสดงบทบาทนักสิทธิมนุษยชนอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะก็ไม่เป็นไร
อืมใช่
นะฮะ ไม่ต้องเข้าข้างไทยก็ได้ แต่คุณอังคณาต้องย้อนกลับมองดูตัวเองว่าคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยมากกว่านี้
เออ
เราจะไม่พูดถึงว่าคุณกินเงินเดือนสวเงินเดือนของประชาชนอะไรไม่ต้องสนใจ
เออ
แต่ขอความเป็นธรรมจากคุณใช่ป่ะ คุณต้องกลับไปย้อนมองตัวเอง นี่ไม่ใช่การล่าแม่มด นี่คือการกำลังเตือนสติคุณว่า คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยมากกว่านี้
อืม
ไม่ต้องเข้าข้างก็ได้
อืม
หลายอย่างเนี่ยคุณเคยพูดไหม เด็กที่ตายในบ้าน
เออ
ก็ไม่รู้อิโหน่อิเหน่อะไรด้วยนะ เด็กที่ตายในเซเว่น ทหารที่ขาขาด จากทุ่นระเบิดคุณก็รู้ว่าไอการฝังทุ่นระเบิดเนี่ยมันผิดสนธิสัญญาที่ห้ามมีการทำแบบนี้
ใช่
ทั้งไทยและกัมพูชาก็อยู่ในสนธิสัญญานี้แต่กัมพูชามันก็ทำ
ใช่
หลักฐานของประเทศไทยก็มีว่ามันเป็นทุ่นแบบใหม่ คุณเคยประนามกัมพูชาไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ เคยประนามไหมว่ามันทำให้ทหารเราเนี่ย ขาขาดพิการเลยนะ เหยียบปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้พิการไปตลอดชีวิต ใช่ไหมฮะ เคยให้ความเป็นธรรมกับสิ่งเหล่านี้บ้างไหมโรงพยาบาลที่ถูกระเบิดโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนไหวมากสงครามที่ไหนทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ยิงโรงพยาบาลกัน
อืม
กัมพูชามันก็ทำ
อืม
คุณเคยประนามมันไหมใช่ไหมฮะ สิ่งที่สังคมกำลังเรียกร้องจากคุณในวันนี้เนี่ย ให้คุณให้ความเป็นธรรม กับประเทศไทย
ใช่
คุณจะอยู่ในหมวกของคณะกรรมการสิทธิ์ว่าไปไม่เป็นไรแต่ต้องมีความเป็นธรรมไม่ใช่เอะอะไรเทไปฝั่งกัมพูชาเทไปฝั่งกัมพูชาทั้งหมด
อืม
อย่างนี้ไม่ได้
จากนี้ไปคุณอังคณานีละไพจิตรนี่ ปฏิบัติหน้าที่เป็นสวลำบากจริงๆ
อืม
เพราะทุกคนจับตาดูแล้วก็ มีหลายคนในเมืองไทยเนี่ย รังเกียจ นะ
ใช่
รังเกียจพฤติกรรมท่าทีของคุณนะฮะมาโป๊ะแตกเอาตรงที่ ไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคุณกันจอมพลังนี่แหละ
อืม
นะคนก็เลยไปขุดดูโพสต์เก่าๆโอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆเหมือนก็อย่างที่เขาบอกอะเหมือนกับสวไทยแต่หัวใจเขมร
เออ
จริงๆนะ
โอ้โฮ
คุณอยู่ลำบากจริงๆตอนนี้ คือไปที่ไหนก็ยี้อ่ะ
ใช่
และอย่างที่คุณบุ๋มปนัดดา นะเชิญชวนหรือว่าท้าคุณไปที่ชายแดน ผมก็เชื่อว่าจากนี้ไปคุณอังคณาคงจะไปเหยียบพื้นที่ชายแดน 7-8 จังหวัดเนี่ยลำบากแล้ว
เออ
เพราะชื่อคุณตอนนี้มันเสียแล้ว
ใช่
มันเสียจริงๆ ท่านผู้ชมฮะ